คนนี้มาด้วยความตั้งใจมาด้วยความตั้งใจอ้าวอยู่ไหนอ๋อหาไม่เจอโอ้ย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 เจ็บโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟันไม่เข้าเลยครับฟันไม่เข้าเลยครับโอ้หนีดิฮะหนีหนี หนี อ้า โถโอ้ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ Reverse World ฟันสู้ฟัดซัดไม่ยั้งเย้ งานวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะว่า OS Caster ด้วยนะครับ เดินตัดหน้ากูทำไมเนี่ย โอเคครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Reverse World นะครับ เป็นเกมมือถือ เกมทางสมาร์ทโฟนนะครับ Android กับ iOS ก็มีนะ มีด้วยกันทั้งคู่นะครับ อันนี้ของผมเป็น iOS นะ เห็นนะ <laughs> เห็นสังเกตจากตัวนี้นะครับ ปุ่มผู้พิการ โอเค วันนี้เราจะมา PVP กันนะจ๊ะ ก็ เริ่มจากวิธีการ PVP แล้วกัน กดตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ โอเค กดเข้าไปตัวที่มันมีอันนี้แหละครับ จากนั้นเราก็ ดูอันดับของเรา อันดับของ โอ้โห หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน โอ้โห เดี๋ยว หน่วย10ร้อยพันหมื่นอ่ะหมื่นก็พอดิ มีอันดับอยู่ที่หมื่นกว่านะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกคู่ต่อสู้ที่เราอยากจะตบได้นะครับ ไม่รู้ว่า เราจะตบเขาหรือเขาตบเรานะครับ ก็ วันนี้ผมเหลือสิทธิ์ท้ารบอยู่7สิทธิ์นะฮะ ก็ได้7สิทธิ์เนาะ <laughs> ใครโจมตีกูเนี่ยกูนั่งเล่นตั้งนานแม่งไม่มาเพราะกูอัดคลิปเท่านั้นแหละมาเลยทีเดียวต้องรับผิดชอบนะเนี่ย โอ้โห45โอ้ยหนีแล้วครับ อย่างนี้อยู่ไม่ได้ฮะ โอ้ยโอ้ยฟันเข้าศูนย์บ้าไปแล้ว โกงหรือเปล่าเนี่ย อ้าว เอาไงครับ <laughs> 3 นาทีนี้กูขออยู่รอดได้ไหม นี่นะ นี่นะ นี่นะโอ้ยหมุนหมุนหมุน โอ้โห โอ้ยดอกที่เป็นหมื่นบ้าหรือเปล่า ใครไปสู้มึงได้ สิ่งที่ผ่านไปเมื่อกี้เรียกว่าการ PK นะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับการ PVP วันนี้เลยนะ โอ้แม่งโคตรโชคร้าย ขอตบ 38 ละกัน โอ้ผมก็ 31 ซะด้วยสิ ไอ้เชี่ยแม่งเจอตัวล่องหนได้อีกแล้วครับ โอ้ ปัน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 เป็นเครื่องซักผ้าครับทำงานเป็นเครื่องซักผ้าโอ้38 ไม่สามารถสู้ได้ครับณจังหวะนี้ฮะ โอ้โหตีเข้าศูนย์นะครับ ใส่เกราะ immortal เข้าไป เรียบร้อย ตบ 38 กระจายนะฮะ จังหวะนี้เอาตรงกลางดีกว่านะครับ โอ้ อีม้านี่กูมีแล้วอะ <laughs> โคตรแย่เลยฮะ ลำดับต่อไป อ๋อฮ่ออ๋อฮ่อ โอ้28 เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่าบางทีเลเวลน้อย ก็ อาจจะไม่ใช่งานหมูสำหรับเรานะครับในการ PVP นะ เฮ้ยจอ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 เห็นไหมฮะเห็นไหม28อ้าวก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าโอ้เกือบจะออกมาโอ้ย อะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยซัมไมดิวินซัมไมดิวินแน่เรียบร้อยฮะ2,715เข้าไป นอนจมกองขี้เลยทีเดียว ได้หีบ แต่ไม่มีกุญแจ โอ้ยดูดิหีบเต็มไปหมดเลย20 30อันเนี่ยโอ้ยแต่ไม่มีกุญแจบ้าไปแล้วเอาเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย รับรางวัลนะครับเป็นการรับรางวัลประจำวันนะ ถ้าเราทำภารกิจเสร็จเราก็จะได้รับรางวัลนะครับ อีกสักตัวไหมอีกสักตัวดีกว่าขอตบเวลที่แบบห่างๆชั้นกันหน่อย <laughs> โอ้อะไรเนี่ยอีกแล้วเนี่ยเอา อินเทอร์เน็ตสู้ไม่ได้แบบนี้จะสู้ผมได้แล้วฮะโอ้ ฟันไม่เข้าเลยอ๋อชี้แม่งโคตรโหด43โอ้ โอ้ ผมวิ่งได้ไหมวิ่งขอวิ่งได้ไหมครับไม่ได้ โอ้ มือกระแทกโต๊ะเราไปดูลำดับสุดท้ายที่จะโดนเราตบดีกว่า โอ้ ดีนะกด58ไม่ได้เนี่ยกดได้แค่ตรวจดูนะครับ โอ้โหของ บ้าหรือเปล่าเนี่ยมีของแสงวิงวิงด้วย เราจะตบ44แล้วกันครับ <laughs> ผมมีความรู้สึกว่าตบมันไม่ได้แน่เลยน่าจะโดนตบมากกว่า นั่นไงมันอยู่นั่นไงโอ้ ตามมาไอ้หนู เย้ ขอสังเกตก่อนแล้วกันว่า ตีเข้าไหมโอ้ตีไม่เข้า Oh my god Oh my god โอ้ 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 ไม่รอดแน่กูโอ้ยหนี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 1 นาทีครับวิ่งครับวิ่งวิ่งเพื่อชีวิตของตัวเองอ้าวแม่งหายตัวได้โอ้ย วิ่งไล่จับสนุกไหมหนู <laughs> โอ้ยสู้ไม่ได้โอ้ยสู้ไม่ได้ก็ต้องหนี หนีหนีไปอ๋อ โอ้นี่เป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะครับการสู้ไม่ได้เราก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดได้ถึง1 นาทีให้ได้นะถือว่าเป็นมินิเกมของเกมนี้แล้วกันนะจ๊ะอ๋อโอ้ยแม่งดอกละหมื่นบ้าหรือเปล่านี่กูเลือดเป็นแสนหรือเปล่าเนี่ย ไอ้1 นาทีเองเฮ้ยใส่เกาะอิมาทอนอ๋อตีมาดิตีมาดิไม่ตายเว้ย skill กูโหดอ้าวโอ้ โอ้ my god ไอ้ห่ากูไม่รอดแน่เลย โอ้ยโอ้ย30 วิครับ30 วิ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย อ๋อไม่รอดแล้วอุ้ยอุ้ยมีล็อกหลบแบบดิจิตอล โอ้ นี่ถ้าระบบเกมไม่ลื่นจริงนี่ไม่สามารถทำได้นะครับการล็อกหลบแบบเมื่อกี้นะ โอ้ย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 10แล้ว10เพอ10เพอจะตายแล้วโอ้ my god <laughs> โอ้ยโคตรลุ้นกว่าตอนสู้อีกแน่ไตเกาะทีนี้ละมึง ยังไงกูก็รอดละ5 4 3 2 1โอ้หมดเวลา ฮ่า ถึง mission จะ fail แต่ก็รักษาชีวิตได้นะครับ <laughs> แม่เนี่ยตบกูไม่ตายด้วยโคตรกากกูเนี่ย <laughs> โอ้ย VIP 4อยากได้จังเลยทำไงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันต้องเติมเงินใช่ไหมเนี่ย โอเคครับเราพอกันดีกว่านะวันนี้ก่อนที่เราจะโดนตบไปมากกว่านี้ผมมีความรู้สึกว่า <laughs> ตบเขาเยอะหลังๆแม่ง รู้สึกว่าจะตบไม่ได้ละชิบหายก็นี่เป็นหนึ่งในความสนุกของเกมนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองนี่ผมแนะนำเลย ก็ตอนแรกผมกะว่าจะมาอัด แล้วก็เลิกเล่นไปแต่ว่าตอนนี้นี่ผมทำไม่ได้เลยนะ มีความรู้สึกว่าผมต้องชนะให้ได้ <laughs> ชนะไอเนี่ย เลเวล70เนี่ยไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่ก็อยากจะทำตั้งเป้าหมายไว้นะครับทำได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องนึง <laughs> ตอนนี้31อยู่เลยนะครับก็ระบบเกมก็โอเคมากเลยนะสนุกมากเลยก็ผมนั่งปั่นเลเวลมาสักช่วงหนึ่งแล้วแหละก็รู้สึกว่าเล่นได้เรื่อยๆนะครับไม่เบื่อเลยจริงๆนะก็เจอกันได้ครับตัวผมชื่อไลพายไลพายที่จริงมันเป็นคำพ้องเสียงนะมาจากคำว่าไร้พ่ายนะจ๊ะ <laughs> แต่ก็พ่ายไปเยอะแล้วนะก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับบ๊ายบาย